โอเคค่ะ ประกาศผลค่ะ
ก็ คนแรกนะ อุ้มครับ
โอ้ เรียนเชิญค่ะ ค่ะ
คนแรกก็คือตื่นเต้นแล้ว
เรียนเชิญน้องอุ้มค่ะหน้าเวทีนะคะ Best Portrait ของเรานะคะ คือน้องค่ะ ถ้าภาพขึ้นทันรบกวนขึ้น นะคะ โอเคค่ะ เรียนเชิญอย่างที่บอกนะคะ กรรมการเขาจะไม่บอกว่าเขาเลือกใคร คือเขาเลือกมา3ที่ดีที่สุด แล้วเสร็จแล้วก็เป็นเหมือนคะแนนซ้ำกันที่เยอะที่สุดเขาก็จะเป็นคน ค่ะ ตอนนี้เริ่มไลฟ์นะคะ ค่ะไลฟ์ในช่วงที่2นะคะของการถ่าย Portrait Dr.Reborn Serum นะคะ 5D Concentrate Serum ตอนนี้ก็คือ จะเป็นอุ้มนะคะที่อยู่ในเซตแล้วนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีก
โอ้โหสวยมาก
หลากหลายสาวงามปังมากมาดูค่ะมาดูค่ะ เป็นไงคะ
หุยปังมากค่ะน้อง นะคะจริตไหลไปเลยค่ะ อันนี้น้องจะมีความโดดเด่นในเรื่องของผิวสีแทนที่สวยมากนะคะ ซึ่ง งานขาย product เนี่ย นี่สวยนะคะ นี่เป็นการถ่ายของแบรนด์ Dr.Reborn นะคะ หัวใจสำคัญในการโพสต์ product นะคะ ก็คือเราจะพยายามไม่ปิดแบรนด์ชื่อสินค้าเนาะเวลาเทคนิคในการถ่ายนะคะ ซึ่งน้องก็
สวย
เลิศมากสวยนะคะ อยากจะให้ดู นี่รูปนะคะ รูปที่ถ่ายนะคะมาดูนะ เนี่ยค่ะ
สวยมาก
เลิศมากนางพญามาก ได้อีกนะคะ ถ้าได้ช็อตที่แบบ ที่อยู่แล้วเราก็ได้10ช็อตนะคะ ยังไม่มีรูปเสียเลยตอนนี้ ตอนนี้ก็เราก็มาสไลด์ ไหลนะ ไหลไปนะคะ ตอนนี้ดีมากเลยนะ แล้วก็ไหลระวังนิ้ว นิ้วจะพยายามไม่ปิด แบรนด์ product นะคะ อยู่ค่ะ
โพสอยู่เลย
อยู่อีก5ช็อตนะคะ 4 3 2 1ไปอยู่ค่ะ
ต่อไปค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไป
คนที่สองค่ะ
ฮอนฟ้า
คนที่สองนะครับที่เลือกกันเมื่อกี้ก็คือเลือกปุ๊บสะพรึงเลยก็คือน้อง วีนาครับ
โอ้ วีนาเชิญค่ะ ตรงนี้ค่ะ Best Portrait ของเราคนที่สองวีนานะคะคนแรกคือน้อง
วีนานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า มาแล้วนะคะ อยู่หน้าเซตแล้ว ตอนนี้น้องกำลัง คิดว่าเอ๊จะถ่ายโพสท่าไหนดีอะไรเงี้ยเพราะว่าแต่ละคนจะมีความคิดความครีเอทีฟไม่เหมือนกันนะคะตอนนี้เรากำลังจัด ขน fur ทุกคนมีออร่าที่จะเป็น Miss Universe ทุกคนเลยนะคะเรามาดูกัน
มาสำหรับเคสนะครับ
ขอบคุณครับ
Product เราสามารถเปิดฝาอะไรเล่นได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่ความครีเอทีฟของเราเลย
มา พร้อมแล้ว
เริ่มค่ะ ไลฟ์ไป เรามาดูนะคะนี่แค่ช็อตแรกนะคะทุกคน ช็อตแรกก็ สวยแพง
ไปต่อเนื่อง
ไหลไปนะคะทุกคน
สวย
รักใครชอบใครก็อย่าลืมโหวตอย่าลืมเชียร์น้องที่เข้าประกวดด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทุกๆคนเลยนะคะแต่ละคนตั้งใจมาก แต่ละคนตั้งใจมากในการร่วมกิจกรรมในการถ่าย portrait ในครั้งนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ โอ้ยนี่สวยทุกคนสีนี้เลิศมาก
เราว่า
ขนลุกมากแม่
เอาผ้า
ตรงไหนนะ
เออ มีความ create นะ
นี่นี่สวย สวยค่ะมาดูนะคะ portrait ของวีนานะคะนี่เป็น portrait บางส่วนนะคะแต่ละคนมีความ create ที่ไม่เหมือนกันนะคะเปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนได้ create มาเลยนะคะ
ครับ
Product ปิด
อยู
1 นาทีเลย
่
สวยมากเลย
สวย
ไปอีก10รูปสุดท้าย
10รูปสุดท้ายนะคะ
ความจริงได้แล้วอ่ะ
ได้ตั้งแต่รูปตั้งแต่แรก
จริงได้แล้ว
<laughs> รูปแรกก็ได้แล้วนะคะ
ได้แล้วนะ
สวยแล้ว
โอเคค่ะมาตบมือ
แอบดูแต่ว่าไม่ให้ดูเยอะ
อันนี้เบื้องหลังนะคะบางส่วนเท่านั้นคือ ปังตั้งแต่รูปแรกแล้วนะคะ <laughs> รูปแรกก็คืออยู
แต่แรกคือสวยแล้ว
่แล้วนะคะ นี่นะคะนี่บางส่วน
และ Best Portrait ของเราคนสุดท้ายค่ะ
ตื่นเต้นไหม เลือกกันเองนะเมื่อกี้กรรมการไม่เกี่ยวนะครับ คนสุดท้ายนะครับให้กับน้อง ควีนครับ
โอ้ นะคะ
ครับน้องควีนนะครับคนต่อไป
เอาออกมาเออ
มา วีนมา
ควีนมา
เอาละครับ
พร้อม
เริ่มจัดเวลาแล้วครับมา
นะครับ
ลีดพร้อม3 4
รูปแรกโอ้
สวยอยู่
สุดยอดมากเลยครับ
ดูผม
ช็อตแรก
น้องหน่อยดูผมน้องหน่อย
ได้ ดี ดี
โอ้ยสวยสวยสวย
สวย
ไฟแป๊บนึงค่ะ
ได้แล้วได้แล้ว
มองกล้องไปเลยมองกล้องไปเลยลูก
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
อันนี้คือเผลอมองกล้องสวยมากเลย
สวย
ดี
สวยควีนสวยมาก
สวยมากเลยครับ
ควีนสมชื่อนะครับ
product ตั้งไว้นะ product
ควีนนะครับผมน้องควีน
inner ดีดู product ด้วยนะ
โอเคแป๊บนึง
ไฟออกไม่ทัน
ระวังนิ้วน้องระวังนิ้วจิก
รัวไปหน่อย
โอเค
ดี
ได้อยู่ได้อยู่
ดู product หน่อย
ค่ะ
โอเคกดหน้ามา ดีครับหนึ่งสอง
ผมตรงไหนครับ อ๋อ
สวย
แต่ผมโค้งๆนะ
ค่ะ
ผมมันเป็น พี่นิน ผู้หญิง
โอเค
โอเค
ไอ้ล้างมือ
โอเค
พร้อมครับ
เอาลงไหม
ควีนสมชื่อนะครับผม
โอเค พร้อมนะครับหนึ่งสอง ดี
สวยมาก
อุ้ยสวยสวยสวยช็อตนี้สวย
ดี เดี๋ยวค้างเมื่อกี้ค้างหน้าเมื่อกี้
มุมนี้ได้เลย
มุมนี้สวยมุมนี้สวย
อยู่ไหมครับอยู่ไหม
อยู่มากอยู่หลายลูกค่ะ
พรฟ้าไปยังคะยังไม่ได้ไปครับผมพรฟ้าอยู่ข้างหลังนะครับ
อยู่เปลี่ยนเลยไหมครับ
ได้
ได้
ให้ 10รูปสุดท้าย
ตอนนี้เป็นคนที่
มาครับ10รูปสุดท้าย10
เท่าไหร่แล้วนะ
9
เดี๋ยวนะครับโอเค
9 8 7 6
ใช่สวยทุกคนเลยครับ
อยู่หลายรูปแล้วนะ
5
นี่สุดยอดมาก
4 3 2
จึ้งมาก
1 หมดเวลาครับ
สวยสวย โอเค
โอ้สวยมากสวยมากควีนได้หลายรูปเลย
สวยมากสวยมาก ผลการตัดสินในวันนี้นะคะ Best Portrait ของเรานะคะได้แก่น้องอุ้มน้องวีนาและน้องควีนค่ะขอเสียงตบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ แล้วก็เราจะมีรางวัลนะคะจาก Dr.Reborn นะคะที่จะมอบให้ทั้ง3ท่าน มีไหม โอเค ตรงนี้ค่ะ1 2 3โอเคนะคะแล้วเดี๋ยวถ่ายเดียว เลิศ สวยค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมาวีนาเลยค่ะลูก นะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามในไลฟ์ของเรานะคะตอนนี้เราประกาศผล Best Portrait ของวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะผู้ได้รับรางวัลก็คือน้องอุ้มน้องวีนาแล้วก็น้องควีนค่ะ โอเค นะคะ โอเค โอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ